OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มารีวิว ไม่ใช่รีวิว มาเทียบค่าพลัง Alejandro Garnacho นะครับผม ตัวล่าสุด 99 ผมว่าน่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วมั้งนะครับผม 99 เทียบกับตัวแพ็กทีมชาติเหรอ โห ตัวล่าสุดครองบอลดีกว่าเยอะ ความเร็ว speed ต้นดีกว่าโห ดีกว่า hole player ขอไม่เทียบ ขอเทียบเฉพาะสไตล์ปีกแล้วกันนะ ตัวนี้เหรอ เก่าอยู่นะตัวนี้ ปกเสื้อเก่าเลยแหละนะครับผม ตัวนี้ 93 รวมลงสนามแล้วได้แค่ 93 สู้ไม่ได้แน่นอนแหละ เอาจริงนะฮะตัว Blue Lock ตัวนี้น่าลุ้น Blue Lock น่าลุ้น 97 ก็ยังไม่สุดอยู่ดีนะ 97 Blue Lock ได้ speed แต่เสีย speed ต้น โอ้โห ล่าสุดดีกว่านะล่าสุดดีกว่า หมดแล้วมั้งเนี่ยนะเวอร์ชันนี้รู้สึกว่าจะอยู่ในแพ็กแมนยูน่าจะเป็นของฟรีนะ 97 เหมือนกันนะโอ้โห สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้นะ ถ้าเป็นตำแหน่งเดียวกันสไตล์เดียวกันสู้ไม่ได้ มันจะมี hole player อยู่ 2 เวอร์ชัน จะมี hole player 2 เวอร์ชันก็ไม่น่าสู้ได้แล้วจริงๆนะ ไม่น่าสู้ได้ ดูจาก stat แล้วไม่น่าไหว แต่ความเร็วเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่เร็วอยู่นะ ตัวจักรยานอากาศหรือเปล่า ที่มันจี๊ดๆอะนะจักรยานอากาศครองบอลไม่ได้แต่จ่ายบอลดีนะตัวฟีเจอร์เขียวตัวเก่าเลยจ่ายบอลดีจบสกอร์ดีกว่าความโค้งดีกว่า แต่ครองบอลหาช่องสู้ตัวล่าสุดไม่ได้นะ speed ดีกว่าแน่นอนนะครับผมแต่ balance ก็สู้ตัวล่าสุดไม่ได้ ถ้าโดยรวมก็ล่าสุดดีกว่านะแต่ตัวจักรยานอากาศมันก็มีทีเด็ดนะตัวนี้เหรอ ตัวนี้ 97 นะแต่มันเป็นปีกไง มันเป็นปีกแบบ hole player นะมันก็ได้พวกครองบอลได้พวกเลี้ยงบอลกับความเร็วอยู่แล้วนะแต่ตัวล่าสุดมันได้หาช่อง ball control แล้วบอลกับตัวนะครับผมนะมีพลังการยิง มี balance ดีนะแต่ส่งว่าชนิดน่าเล่นปะเนี่ยตัวนี้น่าเล่นนะ 97 แต่ก็ยังว่าแหล้วครับผมคนละตำแหน่งคนละสไตล์มันก็เทียบกันยากพอสมควรนะโอเคโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการนาโชก็เป็นตัวล่าสุดแหละที่ดีที่สุดส่วนตัวผมนะ ตัวล่าสุดที่ดีที่สุดเพราะว่าหาช่องดีกว่านะครองบอลดี balance ดีความเร็วดีแต่เสียอย่างหนึ่งก็คือ จ่ายบอลไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ จ่ายบอลไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่จบสกอร์ผมว่าเฉยๆนั่นจบสกอร์มันไม่ค่อยได้ยิงอยู่แล้วแต่จ่ายบอลเนี่ยมันต้องจ่ายแบบบ่อยนะมันไม่ค่อยแม่นน้ำหนักไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยก็หลายอย่างเรื่องการจ่ายบอลแต่โดยรวมก็ถือว่าเจียมอยู่นะจิตจัดพอใช้ได้เลยแหละนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้เป็นแล้วบ๊ายบาย Let's